ผมไม่ใช่แฟนซีรีส์ Fate ชีวิตนี้เคยดูอยู่แค่ภาค Zero Stay Night Unlimited Apocrypha Grand Order แค่นั้น และทุกภาคที่ผมได้ดูไป จะมีความรู้สึกอยู่สองอย่างที่เจอประจำ นั่นก็คืองงกับง่วง ในระดับที่ทำเอาผมเข้าใจเลย ว่าทำไมหลายๆคนถึงบอกว่า Fate จะเริ่มดูจากภาคไหนก่อนก็ได้ เพราะไม่ว่าคุณจะดูภาคไหน มันก็จะมีจุดให้งงไม่ต่างกัน ถามว่าสนุกไหม ก็โอเค แค่ว่าส่วนใหญ่ความง่วงกับงงมันเยอะกว่า จนทำเอาผมไม่ค่อยจะอินกับซีรีส์นี้ และมองว่าบางทีมันอาจจะไม่เหมาะกับเราก็ได้ แต่ว่าตัวของ Heaven's Feel นั้นแตกต่างออกไป นี่คือ route ที่ทำออกมาได้ยอดเยี่ยมมาก องค์ประกอบหลายๆอย่างของมันดี ไม่สิ โคตรดี แบบเชี่ยที่มันผ่านมา เราไม่เคยรู้สึกตื้นตัน ถูกใจ และตาตึงกับซีรีส์ Fate เลยสักภาค แต่ Heaven's Feel มันสามารถมอบสิ่งนั้นให้กับผมได้ทำให้ผมได้เข้าใจความสนุกของ anime ที่ชื่อว่า Fate เพราะงั้นคลิปเนี้ยไม่มีอะไรมากเลย กะจะมาอวยสั้นๆล้วนๆ แถมบอกก่อนที่ว่าช่วงนี้กระแสมันกำลังมาแรงไงเพราะ Honkai Star Rail ประกาศ collab กับซีรีส์ Fate ซึ่งช่องโง่ๆอย่างนี้ไม่ได้มีสปอนเซอร์แต่อย่างใด แค่เพื่อนของผมมาเล่นฮอนไคกับเป็นแฟน Fate และพอเห็นว่าเกมจะมีการ collab ขึ้น แม่งก็เลยอยากย้อนกลับมาดู anime Fate อีกสักที และด้วยความที่ตัวผมดอง route Heaven's Feel เอาไว้นาน เลยชวนเพื่อนให้มานั่งดูด้วยกัน เพราะกลัวง่วง สุดท้ายพอได้ดูจริง โอ้โห กูพลาด route ที่ดีขนาดนี้ไปได้ยังไงวะ แม่เกิดมานานมาเข้าสู่การอวยกันดีกว่า โดยเนื้อเรื่องจะพูดถึงเอมิยะชิโร่เด็กหนุ่มม.ปลายผู้สามารถใช้เวทมนต์ได้นิดหน่อย ที่อยู่มาวันหนึ่งก็ดันบังเอิญไปเจอการต่อสู้ของเหล่า Servant จนนำพาให้ตัวเองต้องเข้าไปมีส่วนร่วมกับสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์อย่างเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งสงครามนี้มันคืออะไร ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเข้าใจมากกว่าผมด้วยซ้ำงั้นไม่อธิบายแล้วกัน เอาเป็นว่าเนี่ยแหละครับคือจุดเริ่มต้นของตัว anime และก็ยังเป็นความประทับใจแรกของผมด้วย เพราะใน Heaven's Feel เนื้อหาส่วนใหญ่จะโฟกัสมาที่ตัวละครอย่างมาโต้ซากุระ ซึ่งเธอเนี่ยเป็นตัวละครที่มีการปูเนื้อเรื่องเอาไว้ตั้งแต่ในภาค Zero และตัวของผมที่ดู Zero จบไปดู Unlimited Blade Works ต่อ ก็โคตรสงสัยเลยว่าทำไมนางไม่มีบทวะจะทำเอาตอนนั้นเกิดอาการเคืองเล็กน้อย แต่พอเป็น Heaven's Feel นางได้กลายเป็นตัวละครหลัก ผมก็เลยโคตรจะ happy เพราะเหมือนกับว่าเรื่องราวที่ค้างคามาในภาค Zero ในที่สุดก็ได้รับการสานต่อสักที แถมตลอดสาม part ของ anime มันก็มีการนำเสนอที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน เริ่มต้นในการให้คนดูได้รู้จักกับตัวละครต่างๆ ได้เข้าใจพื้นหลัง แล้วก็ใส่ประเด็นที่ใน Stay Night กับ Unlimited Blade Works ไม่มี part สองก็จะเป็นการเฉลยปม ใส่ความ dark ความดราม่า แล้วก็ความสัมพันธ์ของตัวละคร จากนั้นก็ตบท้าย part สามด้วยการแก้ไขปัญหาควบคู่กับการต่อสู้ที่ดุเดือดและอลังการ คือทุก part ทุกช่วงเวลาทุก moment มันมีความเข้มข้นและคุณค่าให้เราติดตามแตกต่างกันออกไป อีกทั้งมันยังทำออกมาได้โคตรจะสุดแทบทุกซีน ซีนไหนที่มันมืดมน dark มันก็สามารถทำให้เราหดหู่ได้ ซีนที่เล่นเรื่องของความสัมพันธ์กับปมตัวละคร ก็ทำให้ผมซาบซึ้งไปกับมัน ซีน peak ๆเฉลยปม ก็ทำเอาอ้าปากค้าง หรือซีนต่อสู้แอคชั่นก็ smooth ลื่นไหลดุเดือด และที่สำคัญที่สุดคือเขากล้าที่จะทำให้มันติดเรท ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของความโหดเลือดสาดเห็นไส้เป็นไส้ หรือว่าทางด้านของความล่อแหลม ขืนใจอนาจารลามก มันก็มาหมด ซึ่งมันก็ถือว่าเหมาะกับธีมเรื่องมากๆ เพราะถ้าเขาไม่ทำถึงขนาดนั้น มันก็คงออกมาไม่ยอดเยี่ยมและสุดได้ขนาดเนี้ย คือแน่นอน moment ที่ชวนง่วงหรือว่าชวนงงก็ยังพอมีอยู่บ้าง เช่น เวลาที่ตัวละครแม่งใช้ศัพท์เฉพาะพูดคุยกันอย่างเงี้ย กูไม่เข้าใจ หรือบางเหตุการณ์มันก็พูดยืดเยื้อเกิน แต่ถ้าเกิดเทียบกับภาคก่อนๆที่ผมเคยดูมา ความรู้สึกแบบนั้นใน Heaven's Feel มันมีน้อยมาก จะมีก็แต่อยากดูต่อไปเรื่อยๆ เพื่อติดตามเรื่องราว จนรู้ตัวอีกทีดูจบครบสาม part ภายใจของผมมันก็เหลือแค่เพียงความเศร้าความว่างเปล่า ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะเคยเป็นเหมือนกันนั่นแหละนะ ไอ้ moment ที่ดู anime จบแล้วรู้สึกเศร้าๆซึมๆ ไม่รู้จะทำอะไรต่อไป ผมเองก็เป็นบ่อย แต่ไม่คิดไงว่าความรู้สึกแบบนั้นจะเกิดขึ้นกับ Fate ซีรีส์ที่ผมไม่เคยอินกับมันเลยสักภาค แต่ Heaven's Feel มันทำให้ผมนั่งซึมได้อะแสดงให้เห็นเลยว่ามันต่างจากภาคอื่นจริงๆ เพราะในภาคอื่นมันไม่มีทางให้ความรู้สึกแบบนี้กับผมได้แน่ๆ และข้อดียังไม่หมด อีกหนึ่งสิ่งที่เป็นตัวชูโรงก็คือนางเอกประจำ route อย่างมาโต้ซากุระ ที่ถึงแม้นางจะไม่ได้โผล่มาทุกซีน แต่ทุกช่วงเวลาและทุกเหตุการณ์จะมีความเกี่ยวข้องกับนางเสมอ แถมนางยังเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่ามีมิติและได้หลากหลายรสชาติที่สุด ตั้งแต่ที่ผมเคยดู Fate มาแล้ว ทั้งความสุข ทุกข์ เศร้า โกรธ แค้น เงียบตัวของซากุระสามารถถ่ายทอดมันออกมาได้อย่างลงตัว เราจะได้เห็นตั้งแต่ช่วงเวลาที่นางหมดอาลัยตายอยาก จนไปถึงเริ่มมีความรัก มีคนสำคัญ สูญเสียตัวตน และจบลงด้วยการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขจริงๆ คือมันอาจจะยังไม่ถึงขั้นสมบูรณ์แบบ แต่สิ่งที่นางถ่ายทอดออกมา มันก็ตราตรึงอยู่ในใจผมเป็นที่เรียบร้อย อีกทั้งยังช่วยให้เนื้อหาต่างๆ ได้รับการเติมเต็มและต่อยอดให้ดียิ่งขึ้น จนผมอดไม่ได้ที่จะหลงรักตัวละครอย่างมาโต้ซากุระ หรือพูดได้ง่ายคือผมยกให้นางเป็นตัวแบกเลย ทุกความรู้สึกทุก moment มันดีงาม ก็เพราะมีเธอคอยรับจบหมด แม้บางคนอาจจะบอกว่าภาคนี้มันมีดีเป็นแค่การต่อสู้ ส่วนเนื้อหาน้ำเน่ามาก ซึ่งก็จริงถ้าเกิดเราไปเทียบกับภาคอื่นๆ แต่ในมุมของผมไม่ได้มองว่าจุดนี้เป็นข้อเสีย เพราะด้วยความที่เขานำเสนอทุกซีนได้สุดมาก สุดทุกช่วงเวลา ตาตึงทุกวินาที ถ้าไม่ถึงมันจะน้ำเน่าเพียงใด ผมก็ยังอยากที่จะติดตามต่อไปเรื่อยๆ จนเผลอการนำเสนอเรื่องราวแม่งสนุกยิ่งกว่าฉากแอคชั่นซะอีก อารมณ์เหมือนฉากต่อสู้เป็นของแถมสำหรับใครที่ขี้เกียจเสพเนื้อเรื่องประมาณนั้นน่ะ แม่ชมมาขนาดนี้ เอาตรงผมก็ไม่อยากพูดถึงข้อเสียของมันหรอก เพราะมันไม่ได้มีเยอะ และส่วนใหญ่ผมก็รับได้ด้วย แต่เดี๋ยวจะหาว่าอวยเกิน พูดสักหน่อยแล้วกัน หนึ่ง ก็คือการตัดเนื้อหาในช่วงแรก ที่เป็นจุดเริ่มต้นให้พระเอกเข้าสู่สงครามจอกศักดิ์สิทธิ์ อัญเชิญเซเบอร์ รู้จักกับโทสกะลิน อะไรพวกเนี้ย แม่งตัดหมดเลย เพราะมันคือซีนเดียวกันกับในภาค Unlimited Blade Works เท่ากับว่าถ้าคุณไม่เคยดู Unlimited Blade Works มาก่อน ก็จะงงชิบหายเลยว่าพระเอกรู้จักกับลินได้ยังไงเซเบอร์มาจากไหน และพอมาคิดๆดูที่ใครหลายคนบอกว่า Fate Stay Night จะดู route ไหนก่อนก็ได้ มันก็ไม่ใช่ความจริงแล้วดิ เพราะถ้าเกิดมาดู Heaven's Feel เลย คุณจะไปเข้าใจได้ยังไงอะซึ่งจุดเนี้ยถึงแม้อาจจะไม่ใช่ข้อเสียขนาดนั้น เพราะผมเคยดูภาค Unlimited มาก่อน แต่มันก็อดเสียดายไม่ได้อะอย่างน้อยถ้าเขาทำช่วงแรกให้มันดีด้วย ไม่ก็เอาซีนจากในภาค Unlimited Blade Works มายัดไปเลย มันก็คงเป็น anime ที่เข้าถึงง่ายกว่านี้ แต่นี่คือจำเป็นต้องพาตัวเองกลับไปดู route ก่อน ไม่งั้นก็งง และอย่างที่สองคือบทบาทตัวละครที่บางตัวบทไม่งโดนตัดแบบ เอ้า ไปแล้วเหรอ ขนาดตัวละครที่เราคิดว่ามันน่าจะอยู่ยาวๆ อย่างน้อยก็สัก ยี่สิบ หรือ สามสิบ นาที แม่งก็โผล่จริงๆ ไม่ถึง ห้า นาที จากนั้นหายไปเลย ซึ่งก็เหมือนเดิมครับ มันไม่ได้เป็นข้อเสียมากมาย เพราะที่เขาทำอย่างเงี้ย ก็เพื่อให้เรามีแรงจูงใจไปดู route อื่นของ Stay Night เช่นตัวละครตัวนี้บทน้อยเหรอ ก็ไปดู Unlimited Blade Works ดิ บทเยอะสะใจแน่นอน หรือตัวละครตัวนี้ใน Unlimited Blade Works บทน้อย ก็ไปดู Heaven's Feel บทเยอะกำลังดี อะไรออกมาเนี้ย แต่มันก็อดไม่ได้ที่จะเคือง เพราะบางตัวละครแม่งโดนตัดบท โดยที่เรายังไม่ทันได้รู้ชื่อด้วยซ้ำ เออใช่ แล้วถ้าพูดถึงตัวละคร ขอวนกลับมาที่ข้อดีสักครั้ง อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมแปลกใจมาก แต่ที่ตอนแรกผมก็นึกว่า route นี้จะโฟกัสที่ซากุระอย่างเดียว เหมือนกับ Unlimited Blade Works ที่โฟกัสลิน แต่เอาเข้าจริงใน Heaven's Feel ตัวละครลิน เซเบอร์ และซากุระ ต่างก็มีบทที่โดดเด่นกันทั้งนั้น และเผลอน่าสนใจกว่าบทใน route ของเจ้าตัวเองซะอีก อย่างลินที่มีความเกี่ยวข้องกับตัวละครซากุระโดยตรง บทของนางก็เลยจะสมเหตุสมผล และดูมี Impact กับเรื่องราวพอสมควร ทำเอาพอมองย้อนกลับไปในภาค Unlimited ผมเริ่มคิดแล้วว่า route นั้นทำออกมาให้อาเชอร์กับชิโร่ใช่ไหม เพราะบทของนางใน route นี้แม่งสำคัญกว่าเยอะ ซึ่งพอมานึกดูมันก็น่าน้อยใจเหมือนกันนะ ที่ Heaven's Feel ยอมให้ลินมีบทเยอะ แต่ไง Unlimited ถึงตัดบทซากุระแบบไม่ใยดี อย่างน้อยโผล่มาเป็นช่วงๆ ให้เรารู้ถึงการมีตัวตนหน่อยก็ได้ปะ เออ ช่างเถอะ เรื่องที่ผมอยากจะอวยก็คงจะมีประมาณนี้ สรุปโดยภาพรวมคือนี่เป็น route ที่ยอดเยี่ยมมาก แม้จะไม่สมบูรณ์แบบ แต่มันก็สนุกตาตึงทำถึง และบวกกับซาวด์แทร็กที่โคตรเพราะ ผลลัพธ์ที่ได้เลยออกมาเป็น anime ที่โคตรประทับใจ ในระดับที่ความรู้สึกของผมมันอาจจะสื่อออกมาเป็นคำพูดไม่หมดด้วยซ้ำ เพราะงั้นสำหรับใครที่อยากรู้ถึงความดีงาม ก็ขอแนะนำให้ลองไปดูเอาเองดีกว่า แต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยดูหมดแล้วหรือมั้งโดยเฉพาะเหล่าแฟน Fate น่าจะไปดูถึงในโรง แปดจุดเจ็ด เต็มสิบ ครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอย้ำเช่นเคย ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมอวยไป เป็นเพียงความรู้สึกส่วนตัว ผมมองว่า Heaven's Feel มันเป็นเมะที่พิเศษ แต่ในมุมของคุณอาจจะไม่ได้มองเป็นอย่างนั้น ยังไงก็สามารถเอาเม้นพูดคุยแชร์ความรู้สึกกันได้ ส่วนถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กับ Subscribe กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย
If I can, you show me how to love. I show you how to live. 不器用なディスタンス見上げてた君の Dancing Smile 桜色染めて。